คุณนวลร้องได้ไหม ยาม รัง หวานก็จาง เป็นคืนคม
ชม พี่ว่าชื่นใจ นักหนา
ยาม เช้า เคยหยอกเย้า ชิด กายา ยามสายเคยชายตา แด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 
เหมือนมี
ใน โอ้โหล้างเขาด้วยนะ
ยาม
ยามบ่ายเป็นยังไง เป็นยังไง
ยังไม่วาย
มากายกอด
มากายกอด
ยาม เย็นพี่เคยพร่ำพรอดจำได้ไหม
ยาม พร่ำฝากรัก สลัก ใจ ยาม ดึก ดู สิใคร ดนตรีหยุดก่อนหยุดก่อนหน่อยหยุดก่อนหยุดก่อน ท่านวิเคราะห์เพลงนี้นะ หม่อมถนัดศรีเคยพาชนชัยไปร้องเขาว่าเพลงนี้มันโป๊ชนชัยไม่เห็นจะโป๊เลย หม่อมถนัดศรีเขาบอก ยามร้างหวานก็จางเป็นขื่นขมยามชมพี่ว่าชื่นใจนักหนา ยามเช้าเคยหยอกเย้าชิดกายายามสายเคยชายตาเหมือนมีในยามบ่ายยังไม่วายมาไก่กอดยามเย็นพี่เคยพร่ำพรอบจำได้ไหม ยามค่ำพร่ำฝากรักสลักฤทัยกี่ยามมาแล้วเนี่ย พอยามดึกแต่หม่อมถนัดศรีบอกหน่อยแน่มันไม่พอ เออเราอ๋อครูมันหมายถึงอย่างนี้เหรอคะคือร้องมาตั้งสี่ยามยังไม่พอจังหวะว่ายามดึก ดู สิใคร ปล่อยให้ คอย
กับแม่นิดโฉมฉายอรุณฉา
ขอบคุณมากพี่เฟรนขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะคะตะวันฉายขอบคุณมากค่ะ
ย ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คะ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์น้องเฟรนอย่าเก็บเงินนะ
เชิญครับ
โครงการที่ทำนุในการให้ประชาชนได้มีโอกาสฝึกร้องเพลง นะคะที่สถานีกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีสามารถเรียนรู้เรียนร้องเพลงในแนวของเราได้
ครับ
นะคะสนใจก็ติดต่อที่ โฉมฉายนี่เลยค่ะนะคะ
แม่นิดก็เคยสอนเฟนด้วย
แน่นอน นะเพลงเก่ง
โออัมพวานี่นะงามอุ้ยเสียงหวานมากขนลุกหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
นี่เขาเป็นแชมป์มาจาก เอ เอฟ อยู่แล้ว
โอ้ยแม่อย่าพูดหน้าเปลี่ยนไปเยอะ
จริงไหมจริงไหมเราก็แชมป์มาเนาะอ๋อใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แม่นิดจ๋าเดี๋ยวให้แม่นิดฝากหน่อยถึงบทเพลงแนวกรมประชาสัมพันธ์ของเรากับทุกท่านเชิญครับ
จ้ะ นี่แหละ ภาษาสวยงามแต่เขาบอกมันโป๊ที่จริงทั้งต้องวิเคราะห์เคยถามครูว่าครูมันโป๊ครูมันเป็นกวี กวีเนี่ยครูยามเช้า ยามสาย ยามบ่าย ยามค่ำ ไม่พอใจมียามดึกอีก มันโป๊หรือเปล่าไม่รู้นะค่ะแต่ครูหม่อมถนัดศรีบอกมันโป๊ ก็คือมียามดึกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลายเพลงที่มีภาษาสวยงามสัมผัสนอกสัมผัสในแต่มีความเป็นกวีภาษาสวยเพลงครูก็ภาษาสวยครูกมลทัพคันไลนะคะก็ตอบเดี๋ยวคราวหน้าร้องเพลงครูนะ
ได้เลยครับแม่นิดเดี๋ยวเชิญแม่นิด
ค่ะก็อย่าลืมนะประกาศยังวันที่อะไร
เดี๋ยวบอกอีกทีแม่นิดแต่แม่นิดอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวยืนกันอยู่กับเราก่อนเดี๋ยวรับช่อดอกไม้ก่อนและผมขอกราบเรียนเชิญศิลปินรับเชิญนะครับเรียนเชิญคุณหน่อยจิตติมาเจือใจนะ
ค่ะ
เจเจ
ครับบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
เป็นเจ้าของสวนจตุจักรก็ป่ะห้างเจเจจตุจักร